ถ้าเรามีบุญมาก ชีวิตเราก็ต้อง ดีกว่าที่เราเป็นอยู่ ในปัจจุบันนี้เยอะ แต่ว่าภพที่ผ่านมานะ่ะเราประมาท ชราใจ เวลาอารมณ์ดีเราก็ทำบุญ พอหงุดหงิดทีหนึ่ง เราก็ขี้เกียจทำ มันไม่สม่ำเสมอ สมบัติมันจึงกระพ้องกระแพ่ง ชีวิตก็มีอุปสรรคอย่างที่เราเจออยู่นี่แหละ แต่ภพต่อไปนั้นน่ะ เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตในอนาคต ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะ จะออกแบบชีวิตอย่างไร ให้ดีให้เลวปราณีสามอะไรต่างๆเหล่านั้น ตกต่ำหรือสูงส่งก็แล้วแต่เรา จะลิขิตชีวิตให้มันเป็นไป เพราะฉะนั้น อย่าประมาทนะลูกนะ สั่งสมบุญเอาไว้ให้เยอะๆ